ตุนตุน เราเคย
คุ้มไหมเนี่ยโดนปรับ
เราเคย
กับปูนที่ได้มาสองถุง
เกมครั้งเดียวครับไม่เป็นไรหรอก
เราเราเคยเต้นกับเขาบ้างไหมอ่ะไม่
ได้มากี่ถุง
จบไป
เห็นเราเคยเต้นกับคนอื่น
ห้าถุงครับเกมครั้งเดียวไม่เป็นไร
เคยนี่ไง
ชวนเต้นชวนเต้น ไม่ ไม่โอ้โหชีวิตไม่มีสีสันเลยอ่ะ
มีข้าวกินไหม
มีครับ
นี่มันนี่มันนี่
ที่กล่องไม่มี
อันนี้อันนี้
ซื้อครับซื้อ
โอ้ยโคตรใจดำ
กูทำมงคลดูไว้เป็นแบบนี้
อะไรอะไรครับ
หยอกเราหยอกเล่นดี
เอาไหมครับ
เออแบบจริงว่ะ เครียดอะ
อะไรเครียดเหรอ
เครียด
ร้านอาหารนะ
อืม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เลขเลข
ไม่เคยมีอะไรพร้อมเลยกูอะ หนึ่งหนึ่งแปด ขอขออาหารทางอ้อมขออาหารทางอ้อมเครียดอะ เอา
สิกินกิน
ไม่ชอบใช้ความรุนแรงวะ ไม่น่ารักเลย สุดยอด
คนนี้เหรอ
มงคลหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมกดเงินแป๊บ
ได้ครับ
เอ้าโทรศัพท์กูหายวะ
แทงบอลเขาแทงกันยังไงอ่ะ
เวลาแล้วปกติเวลาแทงกันแทงยังไงอะ ก็แทงงั้นแหละ
แทงบอลอะแทงบอล
ไม่แล้วปกติอะสนิมแทงยังไงอะก็แทงงั้นอะ
คิดดีไม่ได้เลยมอคอ
สีฟ้าใช่ปะ
<laughs>
คิดดีไม่ได้เลยมอคอ
ว่ามีใครเรียกอะไรไอ้ต้าไอ้ต้าอะไรวะ
ไอ้เต้า ไอ้เต้ามอคอ
ไอ้ต้า นี่เป็นอะไรไอ้ติ่งเหรอ
ไอ้ติ่ง ไม่ไม่เอาไม่น่ารักอะไม่เอาไม่เอา
ไอ้ติ่ง ติ่งไอ้ติ่งดีวะอันนี้ชื่อนี้ดี
ไม่เอา
ไอ้น็อตมีโทรศัพท์กี่เครื่อง
คุณมงคล
โอเค
ครับ
ผมเอาไอ้นี่นะ
สนิมคิดว่าฟาร์มอีกกี่ชาติจะได้อาวุธ
ตามที่นี่แชทแล้วก็เพิ่มเฟเนบาเช่ไปอีกสองพันโอเคปะ
ไม่ต้องเตรียมพร้อมมีคนดูแลอยู่นี่ไง
ได้ครับ พิมพ์กันมาเลยผมเลขเก้าครับ
เติมสองนะทั้งหมด
ได้ครับ
ดูแลอะไรวะดูเลือดสนิมดิ จะหมดอีกแล้วอะต่อยเอาต่อยเอาอะนี่ตายไปแล้วนึงอะดูแลอะไรวะ อืม
เดี๋ยวผมพิมพ์กลับไปแล้วแล้วไม่ต้องตอบกลับนะครับคุณชื่ออะไรอ่ะ
ไก่ปลาครับ
ไก่ปลาเหรอ
ไก่ป่าปลา
อ๋อไก่ปลาโอเคครับ
เล่นน้ำเต้าบุกปูปลาบ่อยอะดีรู้เลย ไก่ปลาน้ำเต้าเสือ มีอะไรอีกอันนึงนะ
กุ้งปู
เออใช่ใช่ เลี้ยงด้วยมือที่มาของ
โอเคเดี๋ยวผม
ไม่ต้อง
ของ
ไป
โอเค
เลี้ยงไว้ด้วยลำแข้ง
ทำธุระต่อแล้วครับ
ได้ครับ
ดูทรงน้องงอนไม่ได้ด้วยนะไม่น่าง้อ
ไป จกในเมือง
จริงดิ
ในเมืองเกมแน่เลยอ่ะ
อ่ะจริงดิ
บอกไว้ก่อนว่าฉันไม่ค่อยรู้จุดนะ ว่าตรงไหนจกได้บ้างอ่ะ
แทนแทนตัวเอง
เราเซียนเหรอ
แทนตัวเองว่าฉันเหรอ
เออฉันฉันฉันไม่ค่อยรู้อะ
หล่อน
เราไปตรงไหน
ไม่รู้ ไม่รู้
คนอยากจกปูนแต่ไม่รู้
ไม่รู้อะจำไม่ได้
เราทำเพื่อใครวะ
อยากอยากจกเฉยๆอ่ะ
อยากอะไรนะ
อยากจกเฉยๆปูนมีตรงไหนบ้างวะทุกคน หืมหืม เฮ้ยลืมฝากโทรศัพท์เบาๆ
เออ
เก็บเก็บจกจกจกกองนู้นจกจก ยืนนิ่ง ยืนนิ่งโอ้โหเขาจกไปครึ่งหนึ่งละ
โทษที ชัดมาก
<laughs>
เขาวอด้วย ยิงวอกันด้วยอ่ะ
เขามาด้วย
ไอ้ร้ายจูงคันเดียวก็หนีไม่รอดเลยจะวออีก โคตรใจร้ายเลยอ่ะ
พี่บอกเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบ เราเชื่อในฝีมือเธอนะ เพราะว่าตอนขับรถเสียงมันจะขาดขาดอย่างเงี้ยแหละ ใช่มีสี่คนพี่น้องอะฮะหลุดแล้วเหรอฮะเอี่ยงวะหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วเอี่ยงวะคืออะไรวะตำรวจตำรวจโดนดินดูดเหรอเอี่ยงวะอื้อหือขับอื้อหือขับรถมันแบบ
คุ้มไหมเนี่ย
ตุงนี่ไงได้เจ็ดร้อยแล้ว
ได้เจ็ดร้อยแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เรามีตู้เก็บเปล่า
ไม่มีอะ
เอามาเดี๋ยวเอาให้ทีหลังเก็บมาได้เก้า
ไม่ครับ
นี่แหละชัดเลย
เอาโทรศัพท์ไปด้วย
<laughs> นักซิ่งไงวันนี้อยากเป็นนักซิ่งไง
อาเปล่าอาเปล่าทำไมเขาติดคำว่าเปล่าเนาะเปล่าแบบเสียงสูงอะเรามีอะเปล่ามีใจอะเปล่าอย่างเงี้ยนินทานินทา
ไปลองจดในเมืองดีกว่า
ตรงในเมืองตรงในเมืองอาเปล่าลองเรียนแบบลองเรียนแบบทำไมชุดช่างผู้หญิงไม่เหมือนใครเลยอะผบผอ
ฮะ
ชุดช่างผู้หญิงอะสีม่วงอะ
ทำไม
ผอหมอเอ้ยผอช่างเหรอ
ไม่ใช่มีสีม่วงสีม่วงคือซ่อมข้างหน้าไม่ใช่เหรอสีดำซ่อมเคสนอกผอมันชุดสีแดงน้องขวัญใจน้องสาวพวกน้องสาวพวกฉันเอง
พวกฉันเปลี่ยนสรรพนามแล้วไม่เอาฉันได้ปะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาฉันได้ปะ
น้องน้องสาวพวกกูเอง
ไม่เอา
อ้าวทำไมเรื่องเยอะจังอ่ะ
โอ้โหหัวหัวจะปวดวะหัวจะปวดวะไม่ไม่น่ารักเลยตำรวจไล่คันนู้นอยู่ตำรวจไล่คันนู้นอยู่ ตึกนี้จกได้เหรอ ตึกนี้จกได้เหรอวะทุกคน ตึกนี้เขาไม่ให้จกวะ
จบได้
ได้หนีแน่นอน ได้หนีแน่นอน เอ็ม จี ยังอยู่ไหมคร
จบสองกองไปเลัยลาโดนจะได้โดนเจ็บๆ
บ เอาจริงดิ
จริง
เอาจริงดิ โอเค ได้ ได้ เชื่องอยู่แล้ว เชื่องอยู่แล้ว เขาจะรอให้เราจกเสร็จใช่ปะ
รอรอรอ
เขาลงเลยแล้วอ่ะ เขาลงเลยแล้ว โลกแล้วอ่ะ โลก โลก ขึ้นรถละ ขึ้นรถละ สู้ไหมสู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเพลงเพื่อความมันในช่องของตัวเอง
ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ออกมาชมกันด้านหน้าเวทีใกล้ๆกันได้นะครับ ออกมาร่วมสนุกกันเลยครับ
<laughs> ไม่กวนเขา เราจะไม่กวนเขา ไป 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 ไป
เอาเชิญทุกท่านนะร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีนะครับ มีโยกย้ายสายสะโพกกันบ้างนะ
เหมือนโกรธกันเนาะ
เอาเลขเข้ามาเลยฮะ รอบนี้สาวบางโพ ยิ้มก็หน้ามองชมงามชมตาสาวบางโพคน
โอ้โหโดนวะ
แม่นรอด้วย
ได้สิบานสิ่ง ลูกทรงสง่าหน้าตา
นี่แบบโจโจ้นี่แบบโจโจ้
สาวบางโพ
โอ้โห
ไม่น่าเลยมาหลงสาวบางโพสาวบางโพที่โคตรจริง
ไม่ ไม่มีทางรอดแล้วพูดแค่นี้
แหม
เอามาชมเอวแดนเซอร์หน่อยฮะ
โกรธอะไรกันเป้าวะ
นี่นี่เออ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับน้ำยาโปรเทนนะ
ชวนให้หน่อยครับ
เออ ทนอีกนิด ทนอีกนิด
โอ้
อืม สาว
งงว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนที่เหินลงมามัน มันลงมาได้ยังไงวะ
ไม่รู้ เปิดเพลงอยู่
เรายอมโดนจับไหม
ไม่เอาไม่เอา เพื่อความมันเพื่อความมัน มา เอ้า
คาดเบลว่าเบา
มาแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
อะไรครับต่อเลย
ฆ่าแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> จำมาดีทำไมทำมาทำแบบนี้อะไรอะไรที่ไม่ดี ถูกทีพี่ไม่เอาน้องพี่พี่ผ่านมาแล้วแล้วไปไม่ต้องสนใจ เธอน่ะทำได้ไงอะ มาขอจู้จู้มาขอจู้จู้ มาขอจู้จู้ งงยังไม่ลืมตัวพี่กุ้งพี่กุ้งพี่ละพี่
โอ้โหอะขวาแม่ง อ้าวอะขวาแม่งยิงแม่นไปไหนวะ
เฮ้ยทำไมมันขึ้นเหมือนไม่รัดเข็มขัดเลยวะเฮ้ย
มันดัง ดังสนั่นเลย
มาขอสู้สู้มาขอสู้สู้
น่าจะครบ
สุดขานี่แน่นอนเรื่องไรสุด
เรียบร้อยสี่ล้อ
สุดขาเราแบบติดปึงหนีแบบจะจอ <laughs> ไปอ่านคอมเมนต์ <laughs> ปุนปุน ปุนปุน โอ๊ย
ไม่หนีแล้วไม่หนีแล้วจับเออ
แล้วมีการให้จบสองกองด้วย
แหม
ยัง
ไปการขับรถมัน
ยังชอบ อ่ะมีชื่อเข้าคุกเป็นคู่น่ารักอะดิ
วอยี่สิบครับ จี ที บี สีขาว
อืม อืม
น่าสนครับ
อืม สามพันฟาร์มทั้งคืน
ขอให้คนตัวครับ
ยังชอบ จุดจบจุดจบใส่จก
บนสองถุงหนึ่งพันหลบหนึ่งพันทั้งหมดสองพันสิบห้านาทีลดเวลาให้เหลือสิบนาทีนะครับ
โอเคครับ
จูช่วยทำคดีหน่อยจู
ได้นะครับโอเคแจ้งตำรวจทีมโซจูครับคนตัว
ได้ครับ
ครับ
ไอโชว์ไปทำอะไรอ่ะ
อ๋อโชว์ไปจบปูนมาครับ
แล้วเขาทำคดีเร็วมากเลยทีเนี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อไอ้นี่
ยังชอบ ยังชอบ
ไอ้หลานไม่ดีไอ้หลานจกปูน
โอ้โหเกมไม่พัก คนเกมมาเรื่อยๆเลย
ชีวิตโคตรเหนื่อย
ชื่นใจอ่ะชื่นใจ
ดูชื่นใจดูเขาชื่นใจ
ชื่นใจ
เรื่องอะไร
ได้เข้าคุก
ยังไงโดนจับสมใจละ
สมใจละ
เช็คชื่อเขาเรียกว่าเช็คชื่อชื่ออะไรวันเช็คชื่ออะไร
ชื่อเช็คชื่อ
ชื่อชื่อ
โชว์ไปทำอะไรมาจกเหรอ
ไปจกปูนครับ ใช่
สายเดียวเลยเหรอ
ตำรวจเยอะใช่ปะตำรวจดุใช่ปะ
อาจจะห้าคันนะครับผม
เออเข้าใจเข้าใจ
ไปจกนอกเมืองคันเดียวเอง
ชิวดีนอกเมือง
ผมพาเขาปวดหัวมาเนี่ย
ไปนอก
เขาชนกันยับเลยแล้วเขาก็โมโหนิดหน่อย
ทำไม
ว่าไง
ทำไมชุดชุดน่ารัก
เรียนจบไหม
ข้างนอกข้างนอกไม่โหดด้วย
จบทีละห้าถุงนะ
ศอกเดียวเขาเขาก็หลง
หายเหมือนโดนดินดูด
ไม่ถ้าจะขับในเมืองมันต้อง
ใช่ครับ
ถ้าจะขับในเมืองมันต้องเหินเนินเป็น
แล้วมันจะเป็นกับ
กาไต่ขอบเป็น
เกมเกมเกม
นี่ยังไม่ได้หัดเลย
ขอบคุณที่พาไปจบนะคะ
เขาหลาย
ไปอีกไหม
ไปอีกปะ
จิ้มจิ้มหน่อย จิ้มจิ้มจิ้ม
ดูรถถ้ารถไม่หายไปนอกเมือง
จิ้มอะไรอะครับ
ตำรวจเยอะจ้าครับเมืองนี้จะ
แตะมือแตะมือ
อ๋อแต่มือ
ตีสามแล้ว สล็อตมันสามร้อยคนนะ
ใช่ แตะมือแตะมือ
ตำรวจเยอะอยู่แล้ว
เขาเรียกว่าจิ้มจิ้มเหรอ
ใช่จิ้ม
ตุนตุน เราเคยเรา
คุ้มไหมเนี่ยโดนปรับ
เฉย
เคย
กับปูนที่ได้มาสองถุง
เกมครั้งเดียวครับไม่เป็นไรหรอก
เราเราเคยเต้นกับเขาบ้างไหมอ่ะไม่
ได้มากี่ถุง
จกไป
เห็นเราเคยเต้นกับคนอื่น
ห้าถุงครับเกมครั้งเดียวไม่เป็นไร
เคยนี่ไง
ชวนเต้นชวนเต้น ไม่ ไม่โอ้โหชีวิตไม่มีสีสันเลยอ่ะ
มีข้าวกินไหม
มีครับ
นี่นี่นี่
ที่กบไม่มี
อันนี้อันนี้
ซื้อครับซื้อ
โอ้ยโคตรใจดำ
กูทำมงคลดูไว้เป็นแบบนี้
โคตรใจ
อะไรอะไรครับ
หยอกเราหยอกเล่นดี
เอาไหมครับเอา
ไม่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 มี
โอเค
สนุกสนุก
กรึบกึมกึมกระดึงกึบกึบ
เอ๊ะ
กึมกึมกระดึงกึบกึบ
เอ๊ะ
กึมกึมกระดึงกึบ กึบกึมกึมกระดึงกึบกึบเฮ้ กระดึง กระดึงกึบกึบ
เห่าด้วยเห่าด้วย
โอ้โหเหม็นมาก โอ้
ปันกันไป แล้วก็ซื้อใหม่ไม่เป็นไร น้ำใจผูกพัน
ไทยพี่น้องกัน
ได้ไหมคะที่ฝั่งตรงข้าม ไม่ทำอะไร
กึ่งกระดึงกึบกึบ
โอเคเดินไป
กึ่งกระดึงกึบกึบ
เพื่อนเขามาไหม
ล้วนมาเล่าจาไม่ลาไปสันนี้
ว้าว
สายสัมพันธ์น้องพี่เอาดีกรี
มาผูกพัน
ถึงไหนถึงกันโอ้เพื่อนฉันวันนี้ดูวันสุรา
สุรา มีไร หัวใจผสมไปด้วยกันน้ำเอ้ยน้ำใจ
ให้ความสัมพันธ์มาประสานสู่ใจ แบ่งปันกันไป แบ่งกัน
ตลกว่ะทุกคน
น้ำเอ้ยน้ำใจ ให้ความสัมพันธ์มาประสาน
เออน่ารัก น่ารักตั้งแต่พาไปจกตั้งแต่ไม่อยากจกแล้วปะ เหนื่อยยังเหนื่อยยังเต้นเหนื่อยยัง
กำลังมันเลยครับ
กำลังมัน เอาใหม่ใหม่เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า อยู่ป่าวะเฮ้ย มือแหงมมือแหงม หมดกันที่สร้างมาหมดแล้วว่าผดดูไหม <laughs> นานๆทีจะเห็นพี่มงเต้นน่ารักไหมล่ะมงคล หมดกันตัวบับดูไหม <laughs> น่ารัก ตุ้งตุ้ง อยู่ไหมอยู่ไหม ไอ้เต้าไอ้เต้า ไม่อยู่เหงียม นี่เขาไม่อยู่ใช่ปะทุกคน เราปล่อยเขาเต้น อยู่ไม่อยู่ ไม่ไม่อยู่ อุ้ยมา มามาช็อตนี้ <laughs> มาช็อตไหนไม่มาโอ้โห ต่อยหน้าหงายวิธี สักรูปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นท่าก่อนเป็นท่าท่า เอาใหม่เอาใหม่
ไอดีอาร์เจ้าชู้เว้ย เขาว่างั้น
เว้นผมครับ
เฉียดเลย
ท่าไหนวะมันท่าไหนวะ อันนี้อันนี้นี่นี่ นี่นี่ ท่าเนี้ยผู้ชายโคตรตุด เขาไม่เต้นแล้วทุกคนอ่ะเต้นเต้นเต้นอยู่เต้นอยู่
แม่
เออ พี่ยังไม่ไปหาเองว่ะ
มาวิ่ง โอ้พี่วิ่งใช่ปะพี่วิ่งใช่ปะ วิ่งแล้ววันนี้พี่ใช่ปะ ไม่เราต้องเราต้องนั่นแหละเราต้องเลือก เดี๋ยวให้เราจะไปหากี่นาทีห้าที เดี๋ยวเอาให้พี่สองร้อยห้า แต่เยอะ
เข้าไปเลยครับ
เลขเก้าครับเฮียเลขเก้า เอาอะไร
ถือถือว่าได้กำไรอยู่ แล้วเอาที่สอง
เออต้องแบบที่ไม่ชอบด้วยว่ะ
ได้ได้
ได้เลยนะ
พี่โชว์ตำรวจแน่นปะ
แน่นครับโดนห้าหกคันเลย ไม่ไหว
จบเดียวแม่งมาเลยอะโคตรไว
ใช่ใช่
แม่กูนี่ อ้าวทำไมมีโทรศัพท์อ่ะ
อ่ะเขาไม่ได้ยึด
แรงนะ
อ้าว มามาไปเที่ยวเหรอ ใช่ไหมมีคนชื่อแฮมแฮมโพสทวิตเตอร์ป่ะ
อะไรนะ
มีคนชื่อแฮมแฮมโพสทวิตเตอร์ไหม
แฮมแฮม แฮมแฮม ไม่มี
ท่าไหนมันจะตกอยู่วะ
ไม่มี
ไม่หยุดเต้นเลยทีนี้ไม่หยุดเลยไม่หยุดเลยเออเพิ่งรู้ตัว <laughs> เพิ่งรู้ตัว เพิ่งรู้ตัวว่าต้องหยุด <laughs> อ้าว หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
นะ
เออ เออ โอ้ย จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว ออกแล้ว เนี่ย ไม่ใช่เขาเป็นคนขยันแล้วแบบเขาลากให้สนิมไปทำงานนะ นิมเนี่ยขี้เกียจละลากเขามาเสียตังค์ด้วย ลากลากเขามาเล่นด้วย ล่าสุดอะ
ปะ
เขาดูเป็นคนเงียบๆแบบ อุ้ม ไปไหนอะ ไม่คิดจะรอหน่อย ไม่รอเลยไม่รอหน่อย เธอจะไม่รอฉันหน่อยจริง
ปะตัวแรง
รถอยู่ไหน
น่ารักจังวะ
ใต้สะพานครับ
รถอยู่ไหนจำได้ด้วยเหรอ รถอยู่ไหนจำได้ด้วยเหรอ
โอ้ คาเบลด้วยครับคาเบลด้วยครับคุณ
ค่ะค่ะแล้วครับ